ค่ะในกิจกรรมพานิทานกลับบ้านนะคะนอกจากเด็กๆเนี่ยจะได้เลือกหนังสือนิทานกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองอ่านแล้วนะคะก็จะมีเล่มการบ้านนะคะเล่มนี้นะคะให้เด็กๆกลับไปด้วยนะคะโดยคุณครูจะติดรูปน้องๆแล้วก็ติดรูปกลุ่มนะคะของเด็กนะคะแล้วก็เขียนชื่อสกุลนะคะชื่อเล่นนะคะชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือบางที่ก็เป็นโรงเรียนนะคะแล้วก็ที่อยู่นะคะของศูนย์หรือว่าของโรงเรียนนะคะซึ่งเล่มนี้ตรงบริเวณนะคะหน้าที่คุณครูจะเขียนวันที่นะคะเดือนแล้วก็พศในวันนั้นๆนะคะวันที่เด็กเลือกหนังสือกลับไปนะคะแล้วก็นิทานเรื่องชื่อเรื่องนะคะคุณครูก็จะเขียนเด็กๆก็จะได้นำกลับไปพร้อมกับนิทานนะคะ เมื่อ เด็กๆฟังนิทานจาก คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองแล้วเนี่ยผู้ปกครองก็จะให้เด็กเนี่ยได้วาดรูปนะคะบริเวณนี้นะคะหลังจากนั้นเด็กก็จะวาดรูปอิสระลากเส้นนะคะตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้พี่ว่าจะยกตัวอย่างนะคะในกรณีที่ เด็กสองขวบเนาะยังวาดรูปไม่เป็นนะวาดรูปอะไรไม่ได้นะคะเด็กบางคนเนี่ยอาจจะแค่จุดนะคะอาจะจุดแบบนี้นะคะจุดแบบนี้นะคะ เออหรือว่าอาจจะเป็นขีดเส้นนะแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้พี่วาจะบอกว่าในการลากเส้นหรือว่าวาดรูปของเด็กอะโดยเฉพาะเด็กสองขวบเด็กจะว่ายังวาดรูปนะคะไม่ได้หรือว่าวาดไม่เป็นไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะเด็กอาจจะแค่จุดๆนะคะบนกระดาษหรือว่าขีดเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะลงบนกระดาษนะคะแต่ว่าเส้นทุกเส้นจุดทุกจุดล้วนมีความหมายสำหรับเด็กนะคะให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะถามชวนเด็กๆนะคะคุยว่าเอ๊จุดที่ คุณพ่อคุณแม่เห็นเนี่ยมันคืออะไรนะเด็กเขาอาจจะบอกว่าอ๋ออันนี้คือรูปดาวนะคะหรือเด็กอาจจะบอกว่าเนี่ยคือดอกไม้ของหนู นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเขียนบันทึกนะสิ่งที่เด็กวาดลงไปเช่นนี่คือรูปดวงดาวรูปดาวหรือรูปดอกไม้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เขียนระบุให้คุณครูได้รับทราบด้วยนะคะว่าเด็กๆเขาจินตนาการถึงอะไรหรือเส้นนี้เด็กๆอาจจะบอกว่าอันนี้คือธงชาติของหนูนี่คือเสาธงที่โรงเรียนของหนูนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เขียนนะคะว่านี่คือรูป เสาธงนะคะเพื่อให้คุณครูได้ทราบถึงจินตนาการแล้วก็ชวนเด็กๆคุยได้นะคะทีนี้ถ้า นะคะในกรณีที่เด็กนะบอกว่าทำไม่เป็นหนูวาดไม่ได้พี่ว่าจะให้เทคนิคนะการวาดเชือกลูกโป่งนะคะโดยการที่ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะวาดลูกโป่งนะ แบบนี้ อ่าลูกโป่งลูกโป่งนะอ่าลูกโป่งประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะชวนเด็กๆว่าหนูลองวาดเชือกซิถ้าเด็กๆเนี่ยยังวาดไม่ได้ก็จับมือของน้องเนาะแตะมือของน้องแล้วก็วาดเชือกเย้ได้แล้วเชือกลูกโป่งเก่งมากเลยนะคะเอาอีกลูกนึงนะเดี๋ยวคุณแม่วาดลูกโป่งอีกลูกนึง อ่าหนูลองวาดเชือกลูกโป่งสิคะตอนนี้เด็กๆอาจจะเริ่มมั่นใจแล้วก็วาด เชือกลูกโป่งได้ด้วยตนเองนะคะเย้เก่งจังเลยหนูสามารถวาดเชือกลูกโป่งได้แล้วเอาอีกลูกเอาอีกลูกคุณแม่ก็วาดลูกโป่งอีกนะคะแล้วก็ให้เด็กนะคะวาดเชือกลูกโป่งอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งเส้นนะคะ โอ้ยลูกโป่งเยอะแยะเลยเก่งมากนะคะอันนี้คือเทคนิคเชือกลูกโป่งที่พี่วาใช้แล้วได้ผลเสมอเลยนะคะในกรณีที่เด็กบอกว่าวาดไม่เป็นหนูทำไม่ได้เราก็จะใช้เทคนิคเชือกลูกโป่งอันนี้นะคะหลังจากที่เด็กวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆเด็กจะวาดตรงบริเวณนี้นะอันนี้พี่วาทำให้ดูเพราะว่าเสร็จแล้วนะคะตรงส่วนด้านล่างนะคะของหน้ากระดาษจะเห็นความคิดเห็นผู้ปกครองตรงอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะผู้ปกครองสามารถนะคะเขียนนะบันทึกพฤติกรรมของเด็กๆนะคะลงไปในช่องนี้ได้นะคะเช่นในระหว่างทำกิจกรรมนิทานเด็กๆให้ความสนใจดีมากเด็กๆสนุกแล้วก็ถามว่านี่ตัวอะไรเขาทำอะไร นะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยมีมีความสุขมากๆเลยที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยจะสำคัญมากเลยตรงที่คุณครูเนี่ยจะได้ทราบว่าในขณะที่ทำกิจกรรมเนี่ยน้องมีพฤติกรรมหรือว่ามีอารมณ์มีความรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็คุณครูก็จะเขียนตอบกลับนะคะตรงมุมเล็กๆข้างล่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้กำลังใจนะคะเช่นนะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ทำกิจกรรมนิทานกับน้องนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมทุกวันนะคะส่วนนี้ก็คือส่วนที่ เด็กๆนะคะจะได้ทำกิจกรรมขีดนะเขียนลากเส้นแล้วก็วาดรูปอิสระแล้วก็มีการสื่อสารสองทางระหว่างผู้ปกครองกับคุณครูนะคะ